สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมิถุนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงนะคะ ทั่วไปนะคะ ในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภโดยรวมนะคะ แล้วก็ดูให้กับคนจำนวนมากๆเลยที่เกิดราศีมิถุนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อเป็นการ guideline เนาะ ถ้าดูแล้วตรงกับเรานะคะ แต่ถ้าดูแล้วไม่ชอบไม่ดีไม่ใช่ก็ผ่านค่ะนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะสำหรับใครนะคะ สนใจอยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักไลน์ ID ข้างล่างนี้สอบถามได้นะคะ ช่วงนี้เปิดรับดูดวงทุกวันนะคะ แต่ต้องจองล่วงหน้า ก่อน 1 วันนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ก่อนสิ้นปีหรือสิ้นปีเนี้ยนะคะ ก่อนปีใหม่เนี่ยนะคะ ดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ราศีมิถุนนะคะ เป็นราศีหนึ่งที่ ถือว่า ชีวิตค่อนข้างจะมีอะไรให้เหมือนกับชีวิตมีรสชาตินะคะ ให้ทำเยอะให้ได้ลุ้นนะคะทำอะไรเหมือนต้องรอหรือทำอะไรเหมือนต้องลุ้นไปด้วยว่าจะได้ไหมจะดีไหมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ดวงของราศีมิถุนจะเป็นดวงที่ค่อนข้างจะเปลี่ยนช่วงหลัก2หลัก3เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาขึ้นขึ้นลงลงคือไม่ค่อยจะมั่นคงในช่วงของอายุน้อยๆนะคะ ถึงแม้ใครที่ปักหลักอีกที่หนึ่งก็อาจจะไป ตั้งหลักตั้งฐานอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ หมายถึงว่าไม่ได้อยู่บ้านเกิดนั่นเองนะคะ ดวงของราศีเมถุนเนี่ยอาจจะเป็นดวงที่เดินทางนะคะ ในช่วงของธันวาคมนี้เช่นกันนะคะ ดวงค่อนข้างจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปทางไหน เปลี่ยนแปลงเหมือนกับหน้ามือเป็นหลังมือก็ได้ เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะนะคะ ใครที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็อาจจะเป็นในลักษณะ เปลี่ยนแปลงเดือนนี้ก็อาจจะเป็นในลักษณะของการ คิดมานานแล้วมาทำในช่วงธันวาอย่างนี้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนโดยไม่คาดคิดอย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเดือนธันวาคมนะคะ ราศีมิถุนมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดหรือเรื่องหนึ่งก็ได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ก็หนึ่งอาจจะเป็นเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลง ความรักนะคะ เปลี่ยนแปลงการงานก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนทุกอย่างนะคะ ก็ได้เช่นกัน หรือบางคนอาจจะเปลี่ยนในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ มาดูในเรื่องของการงานก่อนแล้วกันนะคะ การงานนะคะ ดวงของราศีมิถุนมีเกณฑ์ได้ออกจากงานมีเกณฑ์อาจจะบางคนอาจจะเป็น คุณตัวคุณเองนั่นแหละที่ตัดสินที่จะออกจากงานที่หนึ่งแต่ไปทำอีกที่หนึ่งหรือไปทำธุรกิจส่วนตัวอย่างนี้ก็ได้บางคนอาจจะสมัครงานทิ้งไว้แล้วอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่เดือนมกราแต่คุณอาจจะออก จากงานในช่วงธันวานะคะบางคนอาจจะทำในเดือนธันวานี้เป็นเดือนสุดท้ายแต่บางคนจะต้อง เหมือนกับตัดสินใจออกในเดือนธันวาเพื่อพักผ่อนอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็มีเกณฑ์ได้เดินทางโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะถ้าไม่ได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยก็อาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับราศีมิถุนในช่วงธันวาคมนี้นะคะการงาน ถ้าใครที่รองานอยู่ถามว่าจะได้ไหมยังไม่ได้แต่ถ้าใครเหมือนกับทำธุรกิจส่วนตัว มีเหมือนมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นนะคะหมายถึงว่า เริ่มก่อตั้งนะคะเหมือนกับใครที่อยากเปิดร้านก็เริ่มทำละนะคะในเดือนธันวาอาจจะยังไม่ได้เปิดหรอกแต่เหมือนกับเริ่มขยับขยายเริ่มเตรียมงานเริ่มทำร้านอะไรเงี้ยนะคะทำธุรกิจส่วนตัวเริ่มได้นะคะแต่จะเป็นถ้าเรื่องงานยังไม่ได้มีการเริ่มที่ดีสักเท่าไหร่ถ้าใครที่ออกจากงานช่วงนี้ก็ยังต้องรออยู่นะคะเดือนธันวานะคะสำหรับบางคนอาจจะออกจากงานเพราะการอึดอัดใจออกจากงานเพราะการที่ไม่ถูกกับเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้างหรือหัวหน้างานไม่เรานี่แหละนะคะเป็นคนที่ตัดสินใจเองหรือบางคนมีเกณฑ์ได้ออกจากงานอย่างนี้ก็ได้เหมือนกับไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะหรือคาดคิดก็ได้นะคะอันนี้มันจะเป็นได้ทั้งสองแบบนะคะสำหรับใครที่ออกจากงานกระทันหัน1คืออาจจะออกเอง2หรือ บริษัทให้ออกอะไรเงี้ยนะคะก็ได้เช่นกันเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นแล้วเหมือนคุณก็อาจจะตัดสินใจว่าพอออกจากงานก็อาจจะโยกย้ายไปทำที่ใหม่ นะคะหรืออาจจะต้องย้ายที่อยู่อาศัยไปด้วย อย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะตาม คู่ไปตามแฟนไปก็อาจจะต้องออกจากงานตัดสินใจออกจากที่นี้เพื่อไปอยู่กับแฟนอีกที่หนึ่งนะคะบางคนจะได้แฟนต่างประเทศอย่างเงี้ยก็ต้องไปอยู่กับแฟนไม่ว่าจะเป็นชาติเดียวกันหรือคนละ เหมือนกับได้ต่างชาติหรือแม้กระทั่งคนไทยถ้าเขาไปอยู่แบบต่างประเทศนะคะเราก็อาจจะโยกย้ายไปอยู่กับเขาอย่างนี้ก็ได้หรืออยู่คนละ จังหวัดกับที่ที่เดิมๆอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนจะกลับบ้านเกิดก็ได้เช่นกันนะคะเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงการเดินทางนะคะที่อยู่อาศัยถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็อาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่นะคะหรือย้ายที่อยู่ใหม่อย่างนี้ก็ได้นะคะการเงินค่อนข้างจะมีรายจ่ายมากแล้วก็หลายทางแต่ดูแล้วคุณมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินเหมือนกับคุณมีเงินเยอะนะคะมีพร้อมที่จะทำอะไรแล้วมันมีเกณฑ์มันมี การเหมือนคุณเหมือนรู้ว่าคุณมีตังค์อะนะคะมันก็เลยเหมือนกับต้องจ่ายอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับการลงทุนก็จะดีไปแต่บางคนอาจจะมีการจ่ายยิบย่อยนะคะรายจ่ายเยอะนู่นนี่นั่นบางคนอาจจะมีการอยากความอยากเยอะนะคะในช่วงสิ้นปีนี้นะคะเหมือนกับต้องซื้อนะคะบางคนจะซื้อรางวัลให้กับตัวเองซื้อทรัพย์สินนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ้าเป็น บางคนอาจจะมีการไปซื้อทองนะคะให้กับตัวเองของขวัญให้ตัวเองของขวัญให้คู่ของขวัญให้แฟนหรือบางคนมีการศัลยกรรมในเรื่องของการตกแต่งใบหน้านู่นนี่นั่นไม่ว่าจะเป็นเพศใดๆนะคะเหมือนกับ หาความสุขใส่ตัวเองเพื่อให้ตัวเองดูดีนะคะแต่เงินจะค่อนข้างจะมีรายจ่ายเยอะมากนะคะ ถือว่าเป็นเดือนแห่งอุดมสมบูรณ์เดือนหนึ่งแต่มันจะเป็นสถานการณ์ที่ เดือนต่อไปอาจจะเครียดสถานตึงเครียดเพราะว่าใช้จ่ายเงินเยอะนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้า พูดมาอย่างนี้แล้วก็พยายามนะคะ คิดก่อนนะคะก่อนที่เราจะจ่ายหรือจะทำอะไรเพราะบางครั้งอาจจะบานปลายได้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยการเงินค่อนข้างจะเกินกำลังหรือเกินตัวที่เราคิดไว้แต่เรามีเงินแหละนะคะแต่บางครั้งเราอาจจะจำกัดไว้ว่าอาจจะหมดแค่นี้มันไม่ใช่มันมากกว่านั้นบางคนอาจจะเป็นการสร้างบ้านใหม่อย่างนี้ก็ได้มันกับเหมือนกับทำไปแล้วมันบานปลายอะนะคะอย่างเช่นจะทำแค่ บ้านอันนี้สมมุติเนาะในราคาหลัก1ล้านก็อาจจะไปล้านครึ่ง2ล้านไปเลยนะคะพอทำแล้วมันหยุดไม่ได้มันต้องดีอะไรเงี้ยนะคะเหมือนกับต้องทำต่อไปอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายบานปลายนะคะรายจ่ายเยอะมากเนาะรายจ่ายหลายทางเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้ว save นะคะ save ไว้บ้างนะคะเพราะดูแล้วคุณจะค่อนข้างจะเครียดภายหลังนะคะแต่ตอนซื้อตอนทำเนี่ยมันรู้สึกมีความสุขนะคะบางคนมีเกณฑ์นะคะ ได้ เหมือนกับ ในเรื่องของความรักนะคะความรักคนโสดยังต้องโสดต่อไปแต่คนที่คบหากันมีเกณฑ์นะคะได้แต่งงานได้มั่นหมายได้ไปงานมงคลถ้าไม่เป็นงานตัวเองก็อาจจะเป็นงานของญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงมีเกณฑ์ได้ไปงานมงคลอาจจะเป็นงานแต่งงานบวชหรืองานใดๆที่ได้สังสรรค์กันหรืองานปีใหม่ก็ได้นะคะค่อนข้างงานจะค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะหรือบางคนอาจมีเกณฑ์ได้แต่งงานในช่วงของ ก่อนสิ้นปีนี้หรือเดือนธันวาคมเนี่ยนะคะมีเกณฑ์ได้แต่งงานเนาะแล้วก็บางคนอาจจะมีเกณฑ์ในลักษณะของแฟนขอแต่งงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในส่วนของคนที่มีคู่คบหากันเนาะแต่ในส่วนของคนที่คบหาโทษทีค่ะแต่ในส่วนของคนที่แต่งงานกันที่อยู่ด้วยกันนะคะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะซีเรียสในช่วงธันวาคมนี้เนาะพอดูแล้วนะคะจะเป็นในลักษณะของ ไม่ได้ดั่งใจนะคะไม่ได้ดั่งใจอย่างไรนะคะก็อาจจะมีในเรื่องของบางครั้ง เราอาจจะได้ข่าวของคู่มานะคะจะไม่ได้เห็นกับตาหรอกหรือบางคนถ้าเคยมีแฟนเราเคยมีกิ๊กมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีมือที่3นะคะเขาเหมือนจะกลับมานะคะคบกันอีกครั้งหรือถ้าแฟนเราไม่เคยเป็นนี้ไม่ได้ว่าเนาะอันนี้อาจจะแล้วแต่คนไปหรือถ้าไม่ใช่ก็ผ่านนะคะก็คือนะคะจะมีในเรื่องของมือที่3เข้ามานะคะจะเป็นเข้ามาทางคู่เรานั่นแหละนะคะเราอาจจะได้ข่าวที่ไม่ค่อยดีกับคู่สักเท่าไหร่อย่างเช่นเขาอาจจะเข้ามา มีคนมาบอกว่า แฟนเรามีไปทานข้าวกับผู้หญิงผู้ชายอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับ มันจะได้ยินข่าวที่ไม่ค่อยสบายใจนะคะถ้าไม่เป็นเรื่อง ของความรักของคู่ก็อาจจะเป็นในเรื่องของอื่นเรื่องอื่นก็ได้นะคะได้รับข่าวที่ไม่ดีแต่ในเรื่องของ อะไรดีๆก็คือสำหรับคนที่มีคู่เนี่ยจะได้แต่งงานหรือได้ข่าวที่ เป็นมงคลนะคะก็คือบางคนจะมีการได้แฟนขอแต่งงานนี้ก็ได้แต่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยมันจะเป็นอะไรข่าวที่ไม่สบายใจเกี่ยวกับคู่นะคะหรือเกี่ยวกับ เรื่องในครอบครัวนี่แหละนะคะ ในเรื่องของบางคนนะคะจะเป็นในลักษณะของรักสามเศร้ารักสี่เศร้า รักสี่เศร้าอย่างไรนะคะก็คือมันจะเกิดขึ้นในคนที่มีคู่นะคะก็คือเราอาจจะมีคู่อยู่แล้วแล้วไปเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ผิดนะคะเข้าใจเนาะบางคนเนี่ยมีแฟนอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่พอไกลกันเนี่ยเราอาจจะไปเจอคนที่คุยกันรู้เรื่องรู้สึกดีด้วยกันมันเหมือนความรักแต่มันอาจจะเป็นความหลงอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยเป็นสีเศร้าเหมือนกับต่างคนต่างมีคู่แล้วมาเจอกัน จะเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังใจตัวเองด้วยนะคะความถูกต้องแล้วก็ อย่างว่าแหละนะคะอันเนี้ยไม่เจอกับใครก็ไม่รู้แต่มันจะมีปัญหา ภายภาคหน้านะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเหมือนกับบางครั้งมีรักอยู่แล้วแล้วเหมือนจะมีคนเข้ามาทางคุณอีกอะไรเงี้ยนะคะเหมือนกับไม่สนหรอกนะคะว่าจะมีคู่หรือ เรานะคะอาจจะไปชอบคนมีคู่ก็ได้ตรงนี้อาจจะเป็นคนโสดหรือคนมีคู่นะคะโดยรวมนะคะอาจจะไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วอย่างนี้ก็ได้เนาะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนรักเขายอมเขาได้อะไรเงี้ยทั้งๆที่บางครั้งคุณอาจจะมีทิฐิกับคำว่ามือที่สองหรือเป็นน้อยเขาอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอกับตัวเองมันห้ามใจไม่ได้มันได้รักไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นระวังใจตัวเองดีๆนะคะแต่ถ้าใครไม่ใช่ก็ผ่านนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเหมือนกับว่านะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นที่เข้ามาทางเราหรือมาทางคู่ก็ได้คู่อาจหักหลังเรามีคนใหม่หรือเรานี่แหละนะคะที่มีคนเข้าหาเรานะคะจะเป็นลักษณะนี้สำหรับคนมีคู่หรือคนโสดก็ได้นะคะจะไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของหรือคนอื่นเข้ามาพัวพันกับเราอย่างเงี้ยนะคะโดยรวมเนี่ยมันก็เลยเป็นรักสามเศร้าสี่เศร้าไปนะคะ แต่ในเรื่องของโชคลาภเนี่ยคุณมีเกณฑ์ได้โชคนะคุณมีเกณฑ์นะคะเดือนธันวาเนี่ยได้มาหลายทางได้เงินเข้ามาหลายทางนั่นแหละนะคะแต่ก็ยังต้องระมัดระวังในการจับจ่ายใช้เงินอยู่นะคะเพราะว่าเงินก็ออกหลายทางเช่นกันรายจ่ายค่อนข้างเยอะ ความอยากก็เยอะนะคะอยากได้นู่นนี่นั่นอยากทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะคะแต่ข่าวดีก็คือมีเกณฑ์ งานมงคลมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่มีเกณฑ์ได้รถใหม่มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สินที่สวยๆงามๆใหม่ที่คุณคาดหวังไว้หรืออยากได้มานานก็จะได้นะคะแต่เงินน่ะมันจะหมดนะคะต้องบอกอย่างนี้นะคะ แล้ว ในส่วนของสุขภาพล่ะนะคะ สุขภาพค่อนข้างจะ ซีเรียสนะคะก็คืออาจจะมีเรื่องให้คิดเยอะนะคะ บางคนมีเงินเยอะยังคิดเยอะเลยว่าจะยังไงดีนะคะเหมือนกับมีเยอะ ก็ใช้เยอะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเหมือนกับคุณเรื่องไม่สบายใจจะเป็นโรคเครียดนะคะเรื่องเกี่ยวกับการโรคหัวใจนะคะหรือโรคเกี่ยวกับระบบ ภายในที่เกี่ยวกับความคิดนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าพยายามอย่าเครียดนะคะเพราะอาจจะมีในส่วนของไมเกรนอย่างนี้ก็ได้นะคะ โดยรวมนะคะสุขภาพมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะจะเป็นโรคเกี่ยวกับไมเกรนเครียดหรือโรคเกี่ยวกับเหมือนกับเศร้านะคะ ซึมเศร้าอะไรเงี้ยนะคะก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอกหักช่วงนี้ก็พยายามอย่าอยู่คนเดียวนะคะมีเพื่อนก็ลองปรึกษานะคะหารือกันนะคะในส่วนของโชคลาภนะคะพูดไปแล้ว ทิ้งท้ายนิดนึงโชคลาภมาจากไหนโชคลาภมาจากยานพาหนะนะคะยานพาหนะให้โชคนะคะยานพาหนะคันสีขาวแล้วก็คันสี น้ำเงินนะคะให้โชคนะคะขาวกับน้ำเงินนะคะ แล้วก็เลขที่บ้านก็ให้โชคได้เช่นกันค่ะนะคะสำหรับ ใครนะคะที่เดินทางนะคะช่วงนี้ก็มีเกณฑ์นะคะมีเกณฑ์สำเร็จสมหวังนะคะใครที่อยากเดินทางหรืออยากทำวีซ่านะคะไปต่างประเทศมีเกณฑ์ผ่านเนาะแต่อาจจะต้อง เหมือนกับต้องรอหน่อยนะคะแต่ผ่านแน่นอนนะคะอาจจะมีติดขัดบ้างนะคะวันเวลาแต่ต้อง สำหรับใครที่เดินทางระยะใกล้ๆนะคะไม่ไกลมากก็นะคะต้องเตรียมนะคะ เวลาดีๆเพราะมีเกณฑ์ล่าช้าได้นะคะแต่ถ้าทำในเรื่องของเอกสารก็ผ่านแต่อาจจะช้านิดนึงนะคะค่ะสำหรับคลิปนะคะนี้ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับราศีมิถุนประจำธันวาคมนะคะโดยรวมก็ถือว่าการงานการเงินโอเคแต่ความรักค่อนข้างจะซีเรียสนะคะช่วงนี้แต่ถ้าใครที่ไม่มีปัญหาก็ผ่านไปเนาะก็ไม่ใช่ดวงเราแล้วกันนะคะแต่ถ้าใครที่มีปัญหาลักษณะนี้ก็พยายามนำปรับไปใช้นะคะค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะค่ะเป็นไกด์ไลน์ได้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ